สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะปายจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยใช้สูตรโกงเงิน The Sims กันนะคะ เป็นสูตรโกงที่จะเพิ่มเงินกี่บาทก็ได้นะคะ ไม่จำกัดเลย โอเค งั้นเริ่มแรกนะคะ ให้ทุกคนก็ กดใช้สูตรขึ้นมาค่ะ Control Shift C นะคะ ก็จะได้เขียนสูตรบริเวณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์คำว่า help นะคะ H E L เอาภาษาไทยอีกนะคะ help นะคะ แล้วก็ enter นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดคำว่า testing sheet two นะคะ เอ้ย พิมพ์สิ ที่ sheet two ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด enter นะคะ ส่วนไว้ไปต้องขออภัยด้วยนะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์คำว่า money นะคะ money ตามด้วยจำนวนเงินที่เราต้องการเลยนะคะ เช่น อะ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมทุกคน ปายขอเพิ่มมาสัก ห้าล้านละกัน ก็ใส่ไปเลย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน enter ค่ะ อืม เงินมันก็จะเพิ่มมา ห้าล้านบาทนะคะ นี่ทุกคนตรงนี้มันก็จะเป็น ห้าล้านซิมเลยนะคะ ก็แค่นี้แหละค่ะง่ายๆนะคะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับที่เพื่อนๆอยากจะให้เงินเนี่ยเหลือศูนย์บาทนะคะ ถ้าอยากให้เงินเหลือศูนย์บาทเนี่ยก็ให้เพื่อนๆทำเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้เราพิมพ์ศูนย์มาแล้วเราก็พิมพ์คำว่า money ตามด้วยเงินศูนย์บาทเลยค่ะ money แล้วก็ใส่ศูนย์ฟึบ ตอนนี้เงินก็จะเหลือศูนย์บาทแล้วค่ะทุกคนง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ้อทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ปายด้วยนะ จุ๊บๆ